สวัสดีครับผู้ฟังรายการสุขภาพดีสร้างด้วยตัวเรานั้นมีวัตถุประสงค์หลักคือต้องการให้คนไทยนั้นมีการเสริมสร้างความรู้การดูแลสุขภาพได้ด้วยตนเองเพื่อให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงนะครับปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บและรู้จักหลักประกันสุขภาพแห่งชาติของประเทศไทยนะครับดำเนินรายการโดยหมอสมศักดิ์เทียมเก่า อายุรแพทย์ระบบประสาทนะครับทำงานประจำอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า meningitis นะครับ meninges คือเยื่อหุ้มสมองเมื่อมีการอักเสบเกิดขึ้นในที่นี้มักจะหมายถึงการติดเชื้อนะครับโรคนี้คืออะไรครับมาทำความเข้าใจกันใหม่นะครับเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือเยื่อหุ้มสมองติดเชื้อนั้นก็คือภาวะที่ ตัวเยื่อหุ้มสมองคือเรานึกภาพนะครับสมองเรานะครับที่อยู่ในกะโหลกศีรษะ จะมีเยื่อบางๆนะครับก็เหมือนกระดาษที่ห่อ หุ้ม สิ่งของมานะครับแล้วก็อยู่ในกล่องอีกทีหนึ่งถ้ากล่องเราเปรียบเสมือนกะโหลกนะครับแล้วก็ของที่อยู่ในกล่องนั้นเปรียบเสมือน เนื้อสมองก็จะมีกระดาษที่ห่อหุ้มของมากระดาษนั้นก็คือเยื่อหุ้มสมองนะครับลองทำเข้าใจง่ายๆแบบนี้ เยื่อหุ้มสมองนี้เมื่อมีการติดเชื้อเกิดขึ้น ก็จะทำให้ผู้ป่วยนะครับที่มีอาการติดเชื้อของเยื่อหุ้มสมองหรือมีเยื่อหุ้มสมองอักเสบเนี่ยนะครับเกิดอาการไข้ปวดหัว และก้มศีรษะไม่ลงคนเราปกติเนี่ยเราจะก้มศีรษะได้นะครับก้มหน้าได้เอาคางเนี่ยมาใกล้กับหน้าอกได้แต่คนที่มีภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบถ้าเวลามีการก้มศีรษะหรือก้มหน้าลงมาปุ๊บเนี่ยจะมีการดึงรั้งของเยื่อหุ้มสมองบริเวณทางด้านหลังของคอนะครับ ก็จะทำให้มีอาการปวดทำให้ไม่สามารถก้มศีรษะเอาคางมาชิดหน้าอกได้นะครับ นั้นอันนี้คือ นิยามของคำว่า โรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือเยื่อหุ้มสมองติดเชื้อนะครับก็คือภาวะติดเชื้อหรือการอักเสบของเยื่อหุ้มสมอง นะครับอาการที่พบบ่อยที่กล่าวไปแล้วจะมีไข้ ปวดหัว นะครับก้มศีรษะไม่ได้นะครับมันจะตึงเจ็บนะครับ ถ้ามีอาการรุนแรงก็จะมีการปวดหัวร่วมกับอาเจียน นะครับและบางคนอาจจะมีตาผ้ามัวมองเห็นภาพซ้อนเนื่องจากมีการ เรียกว่าสูญเสียหน้าที่ของเส้นประสาทสมองคู่ที่6เนื่องจากมีภาวะความดัน ใน โพรงน้ำในสมองเนี่ยนะครับมันสูงขึ้นนะครับ อาการที่พบบ่อยนะครับ ก็คืออาการปวดศีรษะ นะครับที่รุนแรงแบบไม่เคยเป็นมาก่อน โดยอาจจะอาการนั้นอาจจะค่อยๆเป็นหรือเป็นขึ้นมาค่อนข้างรวดเร็วก็ขึ้นอยู่กับความ รุนแรงของเชื้อ นะครับที่ทำให้เกิดภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ถ้าเป็นเชื้อแบคทีเรีย ก็จะมีอาการปวดหัวมีไข้ขึ้นสูงอย่างรวดเร็วอาจจะใช้ระยะเวลาเป็นหลายชั่วโมงถึง1วัน2วัน แต่ถ้าเป็นการติดเชื้อจากเชื้อวัณโรคนะครับอาการก็จะค่อยเป็นค่อยไปอาจจะเป็นสัปดาห์หรือหลายๆสัปดาห์เช่น 1-3 สัปดาห์ แต่ถ้าเป็นจากเชื้อนะครับ พยาธินะครับที่ไชเข้าไปที่เยื่อหุ้มสมองนะครับ อาการของเยื่อหุ้มสมองซึ่งเกิดจากเชื้อพยาธิก็จะเป็นขึ้นมาอย่างรวดเร็วแต่มักจะไม่มีไข้ นะครับนะอันนี้ก็คือที่เราแยกกันหลักๆนะครับก็จะมีอยู่4ชนิดนะครับอีกชนิดหนึ่งก็คือเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากเชื้อไวรัส ไวรัสก็จะมีความรุนแรง ต่อจาก เชื้อแบคทีเรียนะครับอาการก็จะเป็นค่อนข้างรวดเร็วอาจจะเป็น 1-3 วันนะครับจะมีไข้ นะครับแล้วก็ปวดหัวและอาจจะมีอาการอาเจียนหรือตาพร่ามัวได้นะครับแต่ไข้มักจะไม่สูงเท่าภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากเชื้อแบคทีเรียนะครับฉะนั้นวันนี้เราจะคุยกันภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือเยื่อหุ้มสมองติดเชื้อเนี่ยอยู่4สาเหตุสาเหตุที่1นะครับคือเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรีย 2 เยื่อหุ้มสมองอักเสบจากการติดเชื้อ ไวรัส 3 เยื่อหุ้มสมองอักเสบจากการติดเชื้อพยาธิ และ 4 เยื่อหุ้มสมองอักเสบจากการติดเชื้อวัณโรคนะครับหรือเชื้อรานะครับเดี๋ยวเราค่อยๆไล่กันไปนะครับ กลุ่มอาการแรกก็คือภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ ผู้ป่วยก็จะมีอาการไข้ปวดหัว ก้มคอลงไม่ได้ไข้ก็จะสูงนะครับแล้วก็ปวดหัวอย่างรุนแรง เวลาที่ ช่วงที่ไข้ลดลงก็ยังมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรงเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่บอก การดำเนินโรคจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงหรือเป็นวันนะครับ กรณีที่2ติดเชื้อไวรัสติดเชื้อไวรัสก็จะมีความรุนแรงน้อยลงมาจากเชื้อแบคทีเรียนะครับจะมีไข้แต่อาจจะไม่สูงมากนะครับอาจจะมี อาการปวดศีรษะนะครับ รุนแรงได้นะครับมีการมองเห็นภาพซ้อน ในแนวราบได้การดำเนินโรคจะใช้เวลา เป็นวันหรือเป็นสัปดาห์ นะครับ ส่วนอาการเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากการติดเชื้อพยาธินั้นก็จะมีอาการ ค่อนข้างเร็วแต่ก็ไม่เร็วเท่าเชื้อแบคทีเรียนะครับหรือเชื้อไวรัส ลักษณะเด่นก็คือจะมีอาการปวดศีรษะนะครับหลังจากที่ไปทาน นะครับ ของที่สุกๆดิบๆเช่น การทาน หอยดิบเราถึงเรียกว่าปวดหัวหอยนะครับทาน หอยดิบนะครับและได้รับเชื้อพยาธิเข้ามานะครับพยาธิก็จะมีการไชไปตามเยื่อหุ้มสมองลักษณะเด่นอย่างที่กล่าวไปแล้วคือเป็นตามหลังที่ไปทานของสุกๆดิบๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะหอยนะครับแล้วก็ได้รับเชื้อเข้ามาช่วงแรกก็อาจจะมีอาการ คลื่นไส้อาเจียนเหมือนมีปัญหาของระบบทางเดินอาหารก่อนต่อมาก็มีอาการปวดหัว ลักษณะเด่นอีกประการหนึ่งของเชื้อพยาธิก็คือจะไม่มีไข้ นะครับจะไม่มีไข้ กลุ่มต่อมาคือปวดหัวจากเชื้อวัณโรค อันนี้นะครับอาการจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอาจจะมีความสัมพันธ์กับวัณโรคที่ปอดหรือไม่สัมพันธ์กันก็ได้นะครับอาการอาจจะใช้เวลาหลายๆวัน5วัน7วันหรืออาจจะนานมากกว่า3สัปดาห์ก็เป็นไปได้ ลักษณะการปวดหัวก็จะมีช่วงที่ปวดหัวรุนแรงแล้วก็เบาลงแล้วก็ปวดหัวรุนแรงขึ้น อยู่กับ ความดันในโพรงกะโหลกศีรษะว่ามีความดันของโพรงกะโหลกศีรษะสูงมากน้อยแค่ไหน ซึ่งลักษณะสำคัญของการติดเชื้อวัณโรคนั้นคือการค่อยๆเป็นค่อยๆไปและใช้เวลาดำเนินโรคค่อนข้างนานเมื่อเทียบกับเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสหรือเชื้อพยาธิ ซึ่งในกรณีของติดเชื้อวัณโรคนี้จะมีลักษณะคล้ายกับการติดเชื้อรา นะครับติดเชื้อรา นะครับ ซึ่งในกรณีการติดเชื้อรานั้นเราจะแยกกันได้จากกันก็คือตัวผู้ป่วยครับ ตัวผู้ป่วยที่ติดเชื้อวัณโรคที่เยื่อหุ้มสมองมักจะเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันอาจจะเรียกว่าปกติแต่ถ้าเป็นติดเชื้อรา ในเยื่อหุ้มสมองมักจะเป็นคนที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือว่าติดเชื้อ HIV นะครับตรงนี้พอที่จะแยกกันได้ตั้งแต่ต้น นะครับ ถามว่าแพทย์จะวินิจฉัยภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบที่กล่าวมาแล้ว 4-5 โรคนั้นได้อย่างไร สิ่งมีความสำคัญก็คือจากประวัติอันดับหนึ่งก่อนนะครับว่าอาการนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรือเป็นขึ้นมาอย่างทันทีทันใดจากการตรวจร่างกายก็พบว่ามีไข้ นะครับแล้วก็ก้มคอไม่ลงที่ภาษาทางการแพทย์เรียกว่าคอแข็งนะครับคอแข็งอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการดื่มแอลกอฮอล์นะครับแต่คอแข็งก็คือการที่ก้มเอาคางมาชิดหน้าอกไม่ได้ก้มศีรษะลงไม่ได้เราเรียกว่าคอแข็งหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า stiffness of neck นะครับก็คือคอแข็งนะครับ แล้วก็ไม่พบอาการแขนขาอ่อนแรงใดๆนะครับ การวินิจฉัยของแพทย์นอกจากประวัติตรวจร่างกายที่กล่าวไปแล้วแพทย์ก็จะอธิบายให้ผู้ป่วยและญาติฟังว่าแพทย์จะต้องทำการเจาะตรวจน้ำไขสันหลัง การเจาะตรวจน้ำไขสันหลังท่านนึก ภาพไม่ออกก็ให้นึกว่าเวลาที่ ภาษาทั่วไปเรียกว่าการบล็อกหลัง การบล็อกหลังก็คือเวลาที่เราจะมีการผ่าตัดหรือมีการคลอดลูกแบบไม่เจ็บก็จะมีการเจาะ บริเวณ กลางหลังนะครับ เอาเข็มเล็กๆเจาะเข้าไปแล้วได้น้ำไขสันหลังก็จะมีการฉีดยาเข้าไปนะฉีดยาชาเพื่อที่จะบล็อกหลังเพื่อไม่ให้เกิดความเจ็บปวดแต่ในกรณีเจาะน้ำไขสันหลังมาตรวจพอเราเอาเข็มเล่มเล็กๆเจาะเข้าไปที่บริเวณกลางสันหลังแล้วเนี่ยนะครับ จนถึงชั้นที่เหมาะสมมันก็จะได้น้ำคืออันนั้นคือน้ำหล่อเลี้ยง สมอง นะครับที่เราเรียกว่า CSF น้ำหล่อเลี้ยง สมองและไขสันหลังนะครับเราก็จะได้น้ำออกมาซึ่งปกติในน้ำนี้เนี่ยจะไม่มีเม็ดเลือดขาวหรือมีไม่เกิน5ตัว แต่ในกรณีที่มีการติดเชื้อ เม็ดเลือดขาวจะมีปริมาณที่สูงขึ้นกว่า5ตัวนะครับและเราก็นำ น้ำหล่อเลี้ยงไขสันหลังและเยื่อหุ้มสมองนี้มาตรวจนะครับก็จะพบว่ามีเม็ดเลือดขาวสูงขึ้น นะครับอาจจะสูงขึ้นเป็นหลักสิบหลักร้อยหรือหลักพันนะครับเราก็มาตรวจ และเราจะบอกได้ว่า เกิดภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากเชื้ออะไรถ้าเป็นจากเชื้อพยาธิเราจะพบว่าเม็ดเลือดขาวชนิด eosinophil ขึ้นสูงมากกว่า 5% หรือ 10% ส่วนใหญ่เราจะพบ 50-70% เลยนะครับและเมื่อนำไปตรวจระดับน้ำตาลนะครับในน้ำไขสันหลังเมื่อเทียบกับระดับน้ำตาลในเลือด ก็จะอยู่ประมาณ 40-50% นะครับแต่ถ้าเป็นเชื้อแบคทีเรียเราอาจจะพบเม็ดเลือดขาวชนิด PMN นะครับหรือชนิดนิวโทรฟิล นะครับเด่น เป็นพันๆตัวหรือหลากหลายร้อยตัวและเมื่อเทียบระดับน้ำตาลในน้ำไขสันหลังหรือใน CSF เทียบกับระดับน้ำตาลในเลือดจะต่ำกว่า 40% ส่วนใหญ่จะอาจจะต่ำลงมาเหลือ 10% เหลือ 5% อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเป็น เชื้อไวรัส ก็จะมีเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นหลักสิบหรือหลักร้อยต้นๆนะครับและเมื่อเอา น้ำ CSF ไปตรวจดูก็จะพบเป็นเม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์ ระดับน้ำตาลในน้ำไขสันหลัง ต่อน้ำตาลในเลือดจะไม่ต่ำกว่า 40% นะครับถ้าเป็นการติดเชื้อวัณโรค นะครับก็จะมีเม็ดเลือดขาวสูงขึ้น หลักร้อยนะครับแล้วก็เมื่อนำไปตรวจดูจะพบเม็ดเลือดขาวเนี่ยเป็นชนิด ลิมโฟไซต์เด่นนะครับฉะนั้นนี้ก็และเมื่อไปตรวจระดับน้ำตาลในเลือด นะครับจากน้ำตาลใน CSF เอาน้ำตาล CSF ตั้งหารด้วยน้ำตาลในเลือดเนี่ยก็จะต่ำกว่า 40% นะครับและเมื่อนำไปย้อมนะครับ ก็จะไม่พบเชื้อแบคทีเรียแต่ถ้าไปย้อม สำหรับการตรวจเชื้อวัณโรคบางครั้งเราอาจจะพบแต่ต้องบอกว่าพบน้อยมากลักษณะเด่นของการติดเชื้อเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากเชื้อวัณโรคที่สำคัญก็คือจะมีระดับโปรตีนในน้ำไขสันหลังเนี่ยขึ้นสูงมากอาจจะสูงเป็นกรัมนะค่าปกติเนี่ยไม่ควรจะเกิน 45 มิลลิกรัมแต่ว่าในเชื้อวัณโรคอาจจะสูงเป็นกรัมนะครับคือสูงกว่าปกติเป็นร้อยๆเท่าได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่พบนะครับแต่ถ้าเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากเชื้อราเราก็จะพบ ลักษณะของเชื้อโรคที่เป็นแคปซูลนะครับชื่อว่า Cryptococcus neoformans นะครับอันนี้เราก็จะดูได้ในน้ำไขสันหลังฉะนั้นอันนี้คืออาการและขั้นตอนในการวินิจฉัยก็คือเจาะตรวจน้ำไขสันหลัง นะครับ คำถามสำคัญก็คือเมื่อใด เราควรจะพบแพทย์คือปวดหัวเนี่ยมันพบได้ตลอดแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ปวดหัวรุนแรง นะครับ ไม่ว่าจะมีไข้หรือไม่มีไข้ก็ตามแต่เป็นปวดหัวที่รุนแรงมากไม่เคยปวดแบบนี้มาก่อน เราก็ควรที่จะต้องไปพบแพทย์นะครับแต่เมื่อไหร่ที่ปวดหัวมีอาการ ตามองเห็นภาพซ้อนด้วยเราปิดตาข้างหนึ่งแล้วภาพซ้อนหายไปแต่พอมองสองตาแล้วมีภาพซ้อนอยู่เนี่ยนะครับอันนี้ควรจะต้องรีบไปพบแพทย์แล้วถ้ามีไข้ขึ้นสูงด้วยก้มศีรษะไม่ลงอันนี้ยิ่งควรจะต้องรีบไปพบแพทย์ ถามว่าภาวะ ดังกล่าวเนี่ยจำเป็นต้องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองหรือทำ MRI สมองหรือไม่ต้องตอบว่าไม่จำเป็นนะครับยกเว้นว่าจะมีลักษณะที่เราเรียกว่ามีความผิดปกติทางระบบประสาทอย่างอื่นร่วมด้วยเช่นมีแขนขาอ่อนแรงหรือมีอาการชักหรือความรู้สึกตัวซึมลงไปมากอันนี้อาจจะต้องเอ็กซเรย์ สมองเพื่อดูว่ามีความผิดปกติในเนื้อสมองหรือไม่ซึ่งอาจจะเป็นข้อห้ามในการเจาะตรวจน้ำไขสันหลัง นะครับ การเจาะตรวจน้ำไขสันหลังต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นในการวินิจฉัยภาวะติดเชื้อในเยื่อหุ้มสมองอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นได้บ้างเช่นการปวดหัวหลังจาก เจาะน้ำไขสันหลังก็คือมันมีรูรั่วเวลาเราลุกขึ้นยืนปุ๊บน้ำไขสันหลังซึ่งคอยพยุงสมองเนี่ยอาจจะรั่วไหลออกมานะครับอันนี้ก็ ต้องค่อยๆแก้ไขกันอีกทีหนึ่งนะครับ การรักษาที่สำคัญก็คือขึ้นอยู่กับว่าเชื้อที่เราตรวจพบนั้นเป็นเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสเชื้อพยาธิเชื้อวัณโรคหรือเป็นเชื้อรา ซึ่งการรักษาส่วนใหญ่นั้นก็จะตอบสนองดีต่อการรักษาถ้าเรารักษาได้ตรงอาการคนไข้เนี่ยก็มักจะดีขึ้นตั้งแต่ที่มีการเจาะตรวจน้ำไขสันหลังเพราะเราจะเอาน้ำไขสันหลังออกก็จะทำให้ความดันในโพรงกะโหลกศีรษะเนี่ยนะครับมันลดต่ำลงก็จะไม่ปวดหัวนะครับอาการไข้ต่างๆก็จะค่อยๆดีขึ้นถ้ารักษาได้ถูกต้องตามเชื้อที่เกิดขึ้นนะครับถามว่าภาวะติดเชื้อในเยื่อหุ้มสมองจะมีภาวะแทรกซ้อนอะไรอีก ก็จะมีภาวะความดันในโพรงกะโหลกศีรษะนะครับมันสูงขึ้นจนกระทั่งทำให้ เส้นประสาทสมองคู่ที่2หรือที่เรียกว่า optic nerve คือที่มาเลี้ยงตาเราเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เกิดการ ถูกกดทับ ของเส้นประสาทสมองคู่ที่2อาจจะทำให้เกิดอาการตามัว มองเห็นภาพไม่ชัดเจนได้แม้กระทั่งมองทีละตาก็จะ ไม่ชัดเจนหรืออาจจะมัวมากจนกระทั่งมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับอันนี้คือภาวะแทรกซ้อนจากภาวะ ความดันในโพรงกะโหลกศีรษะที่สูงขึ้นมานอกจากนี้ถ้ามีการติดเชื้อก็อาจจะ กลายเป็น มีอาการ แขนขาอ่อนแรงถ้ามีการอักเสบของเนื้อสมองร่วมด้วยนะครับผลแทรกซ้อนของการเจาะหลังอาจจะพบได้แต่น้อยมากก็คือภาวะ เลื่อนหรือเคลื่อนกดทับของก้านสมองเนื่องจาก ตัวน้ำไขสันหลังมันคอยพยุง ตัวเนื้อสมองไว้พอมีการเจาะและมีรูรั่วออกมาและมีความดันในโพรงกะโหลกที่สูงมันก็จะดันเนื้อสมองลงมาก็อาจจะทำให้เกิดภาวะอันตรายที่เราเรียกว่าภาวะก้านสมองถูกกดทับซึ่งตรงนี้นะครับแพทย์ที่ทำการเจาะตรวจน้ำไขสันหลังจะมีการเฝ้าระวังจากภายหลังการเจาะตรวจน้ำไขสันหลังอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดสิ่งนี้หรือถ้าเกิดก็จะได้รีบแก้ไขได้อย่างรวดเร็วนะครับ นั้นโดยสรุปนะครับวันนี้เราได้ คุยกันเกี่ยวกับเรื่องภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบซึ่งอาจจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสเชื้อพยาธิเชื้อวัณโรคหรือเชื้อรานะครับซึ่งผู้ป่วยจะมาด้วยอาการปวดหัวกับมีไข้อย่างรุนแรงนะครับเรียกว่าปวดหัวที่แบบเราไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับแพทย์เมื่อมาถึงโรงพยาบาลแพทย์จะทำการซักประวัติหาข้อมูลต่างๆตรวจร่างกายพบว่ามีคอแข็งแพทย์จะขออนุญาตคนไข้และญาติเจาะตรวจน้ำไขสันหลังและเอาน้ำไขสันหลังนั้นไปตรวจทางกล้องจุลทรรศน์นะครับแล้วก็ไปตรวจระดับน้ำตาลระดับโปรตีนในน้ำไขสันหลัง ก็จะทำการวินิจฉัยได้ว่าเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากสาเหตุใดเมื่อให้การรักษาตามสาเหตุได้ถูกต้องอาการคนไข้ก็จะดีขึ้นจะไม่มีความผิดปกติใดๆหลงเหลืออยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมหวังว่าวันนี้ผู้ฟังทุกท่านจะได้ประโยชน์จาก การรู้จักภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือเยื่อหุ้มสมองติดเชื้อนะครับเราจะพบกันครั้งต่อไปเรื่องอะไรเราต้องติดตามนะครับถ้าท่านต้องการทราบเรื่องอะไรมีข้อสงสัยส่งคำถามและคำแนะนำมาได้ที่ Facebook สมศักดิ์เทียมเก่านะครับ SOMSAKTIAMKAO Line ID สมศักดิ์ด็อกเตอร์ SOMSAKDOCTOR นะครับหรืออีเมลสมเทีย @kku.ac.th นะครับ somtia@kku.ac.th พบกันใหม่นะครับโชคดีทุกท่านครับ